ทศชาติชาดก เตมียกุมาร ตอนที่1ในนครพาราณสี มีพระราชาผู้ทรงธรรมพระนามว่า พระเจ้ากาสี และพระมเหสีพระนามว่า พระนางจันทาเทวี ทั้งสองทรงปรารถนาพระโอรสมานาน จนวันหนึ่ง พระโอรสก็ประสูติขึ้น พระกุมารมีผิวพรรณผ่องใสดุจทอง แววตาสงบนิ่งผิดจากทารกทั่วไป พระนามว่า เตมียกุมาร แต่ไม่มีใครรู้ว่า ภายในดวงจิตของกุมารน้อยองค์นี้ ไม่ใช่วิญญาณธรรมดา หากคือ พระโพธิสัตว์ผู้สั่งสมบารมีมาหลายภพชาติ บุพกรรมในอดีตชาติ ในอดีตชาติหนึ่ง พระโพธิสัตว์เคยเป็นกษัตริย์ผู้ครองราชย์ต้องตัดสินโทษประหาร สั่งลงอาญา ตัดสินความเป็นความตายของผู้คนจำนวนมาก เมื่อสิ้นชีวิตต้องไปเสวยกรรมในนรกยาวนาน ทุกข์ทรมานแสนสาหัส เมื่อจุติกลับมาเกิดใหม่เป็นเตมิยะกุมาร ความทรงจำในอดีตชาติก็กลับคืน วันหนึ่ง พระเจ้ากาสีเสด็จว่าราชการ มีนักโทษถูกนำมาพิพากษาโทษประหาร เตมิยะกุมารถูกอุ้มไปประทับบนตัก และได้เห็นภาพนั้นต่อหน้าต่อตา เสียงร้องไห้ ความหวาดกลัว และความตาย การตัดสินชีวิตคนเพียงคำสั่งเดียว ในจิตของกุมารน้อยเกิดความสะเทือนใจอย่างรุนแรง หากเราเติบโตขึ้น เราต้องเป็นกษัตริย์ ต้องสั่งฆ่า ต้องก่อกรรม และต้องตกนรกอีกครั้งอย่างแน่นอน ในวัยเพียงไม่กี่ขวบ เตมิยะกุมารจึงตั้งปณิธานในใจว่า เราจะไม่ครองราชย์ เราจะไม่เป็นกษัตริย์ เราจะไม่สร้างกรรม เราจะออกจากวังให้ได้ แต่เด็กย่อมไม่อาจพูดความจริงนี้ได้ ทางเดียวคือแสร้งเป็นใบ้แสร้งเป็นง่อยแสร้งเป็นคนไร้ปัญญา เพื่อให้ทุกคนเชื่อว่ากุมารองค์นี้ไม่เหมาะที่จะเป็นกษัตริย์ ตั้งแต่นั้นมา เตมิยะกุมารไม่เปล่งวาจาอีกเลย พระองค์ไม่พูด ไม่หัวเราะ ไม่ร้องไห้ ไม่ตอบสนองต่อสิ่งใด พระราชาและพระมเหสีต่างตกใจและเสียพระทัยยิ่งนัก ไม่มีใครรู้เลยว่า ภายใต้ร่างกายที่นิ่งเงียบ คือจิตใจของพระโพธิสัตว์ที่กำลังต่อสู้กับชะตากรรมของตนเอง หลายปีผ่านไป เจ้าชายเตมิยะยังคงแสร้งเป็นใบ้และง่อย จนวันหนึ่ง พระราชาทรงเริ่มสงสัยว่า หรือว่าเจ้าชายของเรามีได้เป็นคนพิการจริง ๆ และคำสั่งหนึ่งกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเจ้าชายตลอดกาลจากกุมารผู้มีบารมีสูงส่ง กลายเป็นเจ้าชายผู้ไร้ค่าในสายตาผู้คน แต่ในความเงียบนั้น คือจิตที่แน่วแน่ คือปณิธานแห่งการหลุดพ้น คือทางแห่งพระโพธิสัตว์ คติธรรมตอนจบ ตอนที่1บางครั้ง ความเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือปัญญาและการเลือกทางที่ถูกต้องของชีวิต เรื่องราวของเตมิยะกุมารยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ โปรดติดตามตอนต่อไป
ทศชาติชาดก เตมียกุมาร ตอนที่2 16 ปีแห่งความเงียบ หลายปีผ่านไปในพระราชวังนครพาราณสี กุมารน้อยในวันนั้น เติบโตเป็นเจ้าชายเตมิยะในวันนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยคือ ความเงียบ พระองค์ไม่พูด ไม่แสดงอารมณ์ใด ๆ แม้ถูกตำหนิจากสายตาของผู้คน เจ้าชายเตมิยะคือ กุมารผู้พิการ ไร้สติ ไร้ความสามารถ ชีวิตในวังที่เต็มไปด้วยบททดสอบตลอด 16 ปี พระราชาส่งให้แพทย์หลวง พราหมณ์ และผู้รู้จากทั่วแคว้นเข้ามาทดสอบเจ้าชาย บางคนใช้คำพูดอ่อนหวาน บางคนแกล้งทำร้าย บางคนล่อลวงด้วยของเล่น แต่เตมิยะกุมารยังคงนิ่งเฉย แม้ถูกทิ่มแทงด้วยเหล็กแหลม พระองค์ไม่ร้อง ไม่โกรธ ไม่ตอบโต้ ครั้งหนึ่ง พระราชาทรงรับสั่งให้คนใช้ เอาไฟมาจ่อใกล้ร่างกุมาร เพื่อดูว่าพระองค์จะตกใจหรือไม่ อีกครั้งหนึ่ง ให้เอางูพิษมาวางใกล้ตัว แต่เจ้าชายเตมิยะยังคงนั่งนิ่ง ดวงตาสงบ ราวกับไม่รับรู้สิ่งใด ไม่มีใครรู้ว่าภายในจิตใจนั้น พระองค์กำลังใช้ขันติบารมี และเนกขัมมะบารมีอย่างสูงสุด ในความเงียบงัน เตมิยะกุมารระลึกถึงอดีตชาติ ความเจ็บปวดในชาตินี้ยังน้อยกว่าความทุกข์ในนรกที่เราเคยเสวยมาแล้ว หากเราหลุดพ้นจากบัลลังก์ได้ ความทุกข์ทั้งหมดนี้ก็มีค่า ทุกลมหายใจคือการอดทน ทุกวันที่ผ่านไปคือการสละโลกทีละน้อย พระเจ้ากาสีและพระนางจันทาเทวี ทอดพระเนตรพระโอรสด้วยหัวใจร้าวราน จากความหวังแห่งราชวงศ์กลายเป็นความผิดหวังอันแสนเจ็บปวด เสียงกระซิบในวังเริ่มดังขึ้น เจ้าชายองค์นี้คงไม่อาจครองราชย์ได้ พระเจ้ากาสีทรงเรียกประชุมเสนาอำมาตย์คำถามเดียวที่ดังขึ้นในท้องพระโรงคือ เราจะทำอย่างไรกับเจ้าชายผู้ไม่อาจเป็นกษัตริย์ได้ และในวันนั้นเองคำสั่งหนึ่งถูกเปล่งออกมาอย่างหนักแน่น คละเคล้าไปด้วยความเสียใจ แต่รุนแรงยิ่งกว่าใด ๆ คำสั่งที่จะเปลี่ยนชีวิตของเจ้าชายเตมิยะตลอดกาล จากเจ้าชายผู้ถูกดูแคลน สู่ชะตากรรมที่ไม่มีใครคาดคิด ความเงียบที่อดทนมานานถึง 16 ปีกำลังจะนำไปสู่บททดสอบสุดท้าย ความอดทนที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องส่งเสียงดัง บางครั้งความนิ่งเงียบคือพลังที่แข็งแกร่งที่สุด จบตอนที่ 2 โปรดติดตามตอนต่อไป
ทศชาติชาดกเตมิยกุมาร ตอนที่3รถศพกลางป่า คำสั่งในท้องพระโรงถูกส่งออกไปอย่างเงียบงัน พระเจ้ากาสีทรงรับสั่งว่า นำเจ้าชายเตมิยะออกไปฝังเสียในป่าช้า อย่าให้ผู้ใดรู้เห็น คำสั่งนั้นไม่ใช่เพราะความโกรธ แต่เป็นเพราะความสิ้นหวัง เจ้าชายผู้ไม่อาจเป็นกษัตริย์ ไม่มีประโยชน์ต่อแผ่นดินอีกต่อไป
รถศพเคลื่อนออกจากวังยามรุ่งสาง เจ้าชายเตมิยะถูกวางลงบนรถไม้ ร่างกายนิ่งเฉย ไม่ไหวติง ไม่ร้อง ไม่พูด ไม่แสดงความกลัว สารถีผู้ได้รับคำสั่ง ชื่อว่าสุนทะ เป็นชายผู้ซื่อสัตย์แต่หัวใจเต็มไปด้วยความลังเล เด็กคนนี้จะเป็นคนพิการจริง ๆ หรือ รถศพค่อยๆ เข้าสู่ป่าลึก เคลื่อนเข้าสู่ป่าช้า ไม่มีแม้แต่เสียงนกร้อง ลมพัดเย็นเยือก สุนทะหยุดรถ เตรียมขุดหลุมฝัง แต่ในวินาทีนั้นเอง เตมิยะกุมารลุกขึ้นยืน ดวงตาที่เคยนิ่งกลับเปล่งประกาย พระองค์เหยียบพื้นดิน แล้วยกรถศพทั้งคันขึ้นด้วยมือเดียว แผ่นดินสะเทือน ต้นไม้ไหวเอ็น สุนทะตกตะลึง ทรุดลงกราบแทบเท้า หลังความเงียบยาวนานถึง 16 ปี เสียงหนึ่งก็ได้ดังขึ้นเป็นครั้งแรก สุนทะ ท่านจงดูเถิด เราไม่ใช่คนพิการ เราแสร้งเป็นใบ้เพื่อหลีกหนีการครองราชย์ครองบัลลังก์ เตมิยะกุมารเล่าทุกสิ่งตั้งแต่ต้นว่าตนเองเป็นใคร เล่าถึงอดีตชาติ เล่าถึงกรรมในอดีต การตกอยู่ในนรก ความทุกข์ทรมาน และปณิธานแห่งการหลุดพ้น สุนทะฟังด้วยน้ำตาหนองหน้า หัวใจสั่นสะเทือน ข้าแต่พระองค์ โปรดกลับไปครองราชย์เถิด บ้านเมืองต้องการพระองค์ แต่เตมิยะกุมารบอกกับสุนทะว่า อำนาจคือบ่วงกรรม เราตัดสินใจเลือกทางแห่งบรรพชิตแล้ว ในป่าลึกนั้นเอง เตมิยะกุมาร ถอดเครื่องประดับ ถอดชุดแห่งเจ้าชาย ห่มผ้าบรรพชิต ตัดขาดจากโลกีวิสัย จากเจ้าชายผู้ไร้ค่า กลายเป็นนักบวชผู้ยิ่งใหญ่ สุนทะกลับสู่พระนคร พร้อมข่าวสะเทือนราชสำนัก ส่วนเตมิยะกุมารก้าวเดินเข้าสู่ป่าอย่างสงบและเด็ดเดี่ยว เส้นทางแห่งบัลลังก์ถูกทอดทิ้ง เส้นทางแห่งธรรมได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว คติธรรมตอนจบ ตอนที่ 3 อำนาจอาจยิ่งใหญ่ แต่ไม่ยิ่งใหญ่เท่าการชนะใจตนเอง ผู้กล้าที่แท้จริง คือผู้ที่กล้าสละโลก จบตอนที่ 3 โปรดติดตามตอนต่อไป
ทศชาติชาดก เตมิยะกุมาร ตอนที่ 4 ความจริงสะเทือนบัลลังก์ข่าวจากป่าลึก แพร่สะพัดกลับสู่นครพาราณสี สารถีสุนทะ กราบทูลความจริงต่อพระเจ้ากาสี และพระนางจันทาเทวี ทุกถ้อยคำดังสายฟ้าฟาดลงกลางราชสำนัก เจ้าชายมิได้พิการ พระองค์แสร้งเป็นใบ้ เพื่อหลีกหนีบัลลังก์และขอเดินทางแห่งธรรม พระนางจันทาเทวีทรงทรุดลงทั้งน้ำตา ความเจ็บปวดแล่นผ่านพระทัย โอ้ โอรสของแม่ ต้องทนทุกข์ทรมานถึงเพียงนี้เชียวหรือ พระเจ้ากาสี นิ่งงัน ภาพอดีตผุดขึ้นในพระทัย ภาพวันที่ทรงออกคำสั่งประหาร ภาพที่เตมิยะนั่งนิ่งอยู่บนพระเพลา เราเกือบจะเป็นผู้ฆ่าบุตรของตนเองเสียแล้ว พระเจ้ากาสีพร้อมพระนางจันทาเทวี และขบวนเสนาอำมาตย์รีบเสด็จออกจากพระนคร เส้นทางสู่ป่าลึกที่เต็มไปด้วยความหวังและความสำนึกผิด กลางป่าอันเงียบสงบ นักบวชหนุ่มนั่งสมาธิใต้ร่มไม้ พระเจ้ากาสีและพระนางจันทาเทวี เมื่อทอดพระเนตรเห็น ก็ทรงรู้ทันทีว่า นี่คือโอรสของเรา ทั้งสองทรงกราบลงแทบเท้า มิใช่ในฐานะกษัตริย์ แต่ในฐานะพ่อและแม่ เตมิยะบรรพชิต ลืมพระเนตรขึ้นอย่างสงบ ตรัสด้วยเสียงอ่อนโยน มหาบพิตรและพระมารดา อำนาจมิใช่ความสุข บัลลังก์มิใช่ทางพ้นทุกข์ พระองค์เล่าถึงอดีตชาติ นรก กรรม และปณิธานที่ตั้งไว้ ลูกมิได้เกลียดโลก แต่ลูกเกรงด้วยบาปกรรม พระนางจันทาเทวี น้ำตาไหลไม่ขาดสาย แต่ในพระทัยเริ่มเข้าใจ พระเจ้ากาสีทรงพระนมพระหัตถ์ยอมรับความจริงอันเจ็บปวด ถ้าทางนี้คือทางที่ลูกเลือก พ่อจะไม่ขวางอีกต่อไป ด้วยความเลื่อมใส พระเจ้ากาสีทรงถวายสวนหลวงเป็นที่พำนักของนักบวชเตมิยะ และในไม่ช้า ผู้คนจำนวนมากก็เดินทางมาฟังธรรมจากนักบวชผู้เคยเป็นเจ้าชาย บัลลังก์ที่เคยสูงส่ง วันนี้กลับไร้ความหมาย เมื่อพ่อแม่ยอมปล่อยลูก ลูกจึงได้เป็นอิสระอย่างแท้จริง คติธรรมตอนจบตอนที่ 4 ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการยอมให้ผู้ที่เรารัก เดินตามทางของเขาในเส้นทางที่เขาเลือก จบตอนที่ 4 โปรดติดตามตอนต่อไป ทางแห่งบารมี ตอนจบ
ทศชาติชาดก เตมิยกุมาร ตอนที่ 5 ทางแห่งบารมี ตอนจบ คลิปนี้จะเป็นบทสรุปของเตมิยกุมาร เพราะเป็นช่วงปลายเรื่องของเตมิยชาดก ผมขอสรุปให้อิงตามคัมภีร์ชาดก เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ขอเชิญรับฟังได้เลยครับผม หลังจากเตมิยะบำเพ็ญเพียรในสวนหลวง เรื่องราวดำเนินต่ออย่างไร หลังจากเตมิยะออกบำเพ็ญเพียรในสวนหลวงอุทยานในนครพาราณสี ข่าวเรื่องอดีตเจ้าชายผู้สละราชสมบัติ แพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ผู้คนต่างพากันสงสัย เหตุใดผู้ที่ควรครองบัลลังก์กลับเลือกผืนดินและร่มไม้แทน ไม่นาน ชาวบ้าน ข้าราชการ พ่อค้า รวมถึงบัณฑิตและนักบวชจากที่ต่างๆ พากันมานั่งล้อมเตมิยะในสวนหลวง เตมิยะมิได้แสดงธรรมโออามิได้ใช้ถ้อยคำลึกซึ้งและซับซ้อน พระองค์กล่าวเพียงเรื่องเดียวซ้ำๆ คือโทษของอำนาจ ภัยของการยึดมั่น ผลกรรมของการเบียดเบียน และคุณค่าของความสละออก คือเนกขัมมะ คำสอนของเตมิยะ ไม่เร้าอารมณ์ แต่แทงตรงกลางใจผู้คน ผู้คนที่มาฟังจำนวนมาก เกิดความสลดใจในวัฏฏะสงสาร ข้าราชการบางคนลาออกจากตำแหน่ง คนมั่งคั่งบางคนเลิกเอาเปรียบผู้อื่น นักบวชหลายคนขอเป็นศิษย์ ต่อมามีดาบสและฤาษีจำนวนมากมาขอบวชตามเตมิยะ จนเกิดเป็นหมู่คณะผู้บำเพ็ญเพียรในบริเวณนั้น สวนหลวงจึงกลายเป็นแหล่งธรรม ไม่ใช่สถานที่สำราญอีกต่อไป เมื่อพระเจ้ากาสีทอดพระเนตรเห็นว่า ธรรมของเตมิยะมิได้ทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย แต่กลับทำให้ผู้คนเกิดศรัทธาและมีศีลธรรม พระองค์จึงมีพระราชโองการว่า สวนหลวงนี้ขอถวายเป็นที่บำเพ็ญธรรม ตราบเท่าที่เตมิยะยังดำรงอยู่ นับเป็นการสละอำนาจทางโลกเพื่อค้ำจุนอำนาจทางธรรม ในบั้นปลายชีวิตของเตมิยะ เตมิยะดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท บำเพ็ญเพียรจนถึงวาระสุดท้าย เป็นแบบอย่างแห่งขันติบารมี และเนกขัมมะบารมีอันสูงสุด และเมื่อสิ้นชีวิต พระโพธิสัตว์ได้สั่งสมบารมีเพิ่มขึ้น เพื่อเดินทางต่อสู่การตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาล เรื่องราวของเตมิยกุมารก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่รับฟังมาจนถึงตอนสุดท้าย ถ้าคุณผู้ฟังชื่นชอบในคลิปนี้ ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ